Heart rate zone
ใช่ ถ้าวิ่งแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
งอ
ถ้าตำแหน่งวางเท้าผิด
มันงอแน่ๆ
งอแล้วก็สะโพกหย่อน
ความสุขเรามันเป็นเบอร์หนึ่งก่อน ความสำคัญเลยมันคืออีกหนึ่งถ้าพูดตรงๆคือมันคืออีกหนึ่งหัวใจของการวิ่งก็คือท่าวิ่ง
ใช่ ถ้าวิ่งนี่คือผม
คือมันจะตามมาถ้าพูดเราพูดกันตรงๆก็คือมันจะตามมาคือท่าวิ่ง แล้วทีนี้เราก็จะพูดเหมือนที่คนอื่นคิดกันก็คือ heart rate zone
ใช่
ทีเนี้ยแหละมันก็จะเข้าเรื่องอีกทางหนึ่งก็คือ
ใช่
คุณได้ท่าวิ่งถูก แล้วเรารู้หรือยังว่า heart rate ของตัวเราอะเป็นยังไง heart rate ของตัวเราเพราะ heart rate แต่ละคนไม่เท่ากันเราจะไม่พูดถึงเรื่องของทฤษฎีที่เป็น220ลบอายุ มันใช้ไม่ได้ขนาดนั้น
ผมจะอธิบาย ที่เราวิ่งช้าแล้ว heart rate สูง คุณไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ถ้าวิ่งคุณเปลือง คุณวิ่งกระโดด บิดไหล่ รับแรงกระแทกเยอะๆ ออกแรงเยอะๆ heart rate สูงแน่นอนครับ ผมเคยเป็นครับ ก่อนที่มาปรับ พอวิ่งเร็วอะ heart rate เราอะปกติ แต่พอเรามาฝึกวิ่งช้า ผมบอกเลยว่า วิ่งช้าให้เป็น แล้วความเร็วจะตามมา ถ้าเมื่อไหร่คุณยังวิ่งช้าไม่เป็น คุณไม่ต้องคิดถึงเรื่องความเร็วเลยครับ
ความเร็วมันไม่วิ่งไม่ได้
แค่คุณวิ่งช้าๆ คุณยังท่าวิ่งหรือว่า แบบว่า โซนหัวใจคุณยังแบบ
มันก็จะขึ้นคือถ้าผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือเหมือนที่
ใช่
ป้าบอกคือ เรานึกถึงคำว่า lean forward
ใช่ครับ
lean forward lean ยังไง แล้วเราไม่ได้กระโดดขึ้นข้างบนแต่เราต้องกระโดดไปข้างหน้า
ใช่
การกระโดดไปข้างหน้ามันก็ทำให้เราประหยัดให้เรานึกง่ายๆฮะ กระโดดไปข้างหน้า ประหยัดพลังงาน กระโดดขึ้นข้างบนเหมือนอยู่กับที่ก็ต้องใช้แรงในการกระโดดมากขึ้นถูกไหม
ใช่ ออกแรงเยอะกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่าเอาตอนเราลอยตัวขึ้นข้างบนน่ะ มันเสียเวลามาก สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆ คนที่วิ่งแล้วตัวตรง ลอยตัวสูง วิ่ง3ก้าว ผมอันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆ กับผมอะ ลีนตัวผมยกผมอะก้าวเดียว อ่า ผม
มันจะเห็นทันทีเรื่องของระยะก้าวเรื่องของ
เห็นเลยว่าใช่ใช่ ใช่
ground contact ทุกอย่างมันจะเห็นหมดเลยแม้แต่การแตะ
ใช่ครับ
power วัดเข้ามา
ใช่ครับ ถ้าไปดูจริงๆอ่ะ มันละเอียดจริงๆครับท่าวิ่ง แล้วมันก็สัมพันธ์กันด้วยทุกอย่างเลย ถ้าเราจัดระเบียบร่างกาย ในอยู่ position หรือว่าตำแหน่ง ที่เหมาะสมกับร่างกายเราด้วยนะ การ lean ตัว การวางเท้า การก้าว มันต้องเหมาะสมกับสรีระแต่ละคน
ใช่
ท่าวิ่งแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรารู้ ว่าตำแหน่งการวางเท้าของตัวเรา และการลีนตัวของตัวเราและการแกว่งแขนและการหายใจของเรา มันเป็นยังไงมันสัมพันธ์กันอ่ะมันไปได้เรื่อยๆครับ ดิวมันไม่ใช่ ดิวเนี่ยมันก็เหมือน ดิวมันก็เหมือนว่าเราอ่ะไม่ได้ยึดติดว่ามันเป็นแค่กีฬากีฬาเดียว มันหลายแขนงเลยทุกกีฬาไม่จำเป็นว่าเป็นกีฬาวิ่งนะถ้าดิวเนี่ย ฟุตบอล ปิงปองวอลเลย์บอล
อะไรที่ต้องใช้ body เราทั้งตัว
ใช่ ใช่ ก็เหมือนก่อนจะเตะบอลเห็นไหมวิ่งไหม
วิ่ง
วิ่ง
ยืดเหยียด
วอลเลย์บอล วอร์มวิ่ง
ทำหมด
ทุกอย่างมันเริ่ม ต้นที่วิ่ง ดิวก็เหมือนกัน <laughs> ก่อนจะวิ่งมันก็ต้องดิว เพราะว่า เราจะเคลื่อนไหว ไอเนี่ยสำคัญคือมันจะฝึก balance การทรงตัว ไอประสาทสัมผัสเราแล้วก็ สมองเราสั่งการ และจัด position หรือว่าจัดท่าทางการวิ่งแล้วก็เหมือนมาหยุดมันพื้นฐานมาจาก drill อยู่แล้วครับ คือว่าเราต้องเคลื่อนไหวยกแขนยังไงวางยังไง
ฮะ
มันจะช้าหรือเร็วมันก็อยู่ที่ การฝึกดิว
ใช่
แล้วไปผสมผสานเป็นท่าวิ่งคือท่าดิวแต่ละท่าเนี่ยคือมันเหมือนแยกส่วนของท่าวิ่งออกไป
ใช่ไหมที่ ปองเคยได้ยินเขาบอกว่าดิวเนี่ยมันคือเอาไว้สำหรับคล้ายๆเหมือนกันเราเอาไว้ตรวจ ว่าท่าวิ่งอ่ะเราเป็นยังไง
ใช่แล้วเราจะรู้ว่าตำแหน่งเรายกเท้าตำแหน่ง position การงอการ ที่เราจะ วางตำแหน่งที่เรา position ที่เรา จะวางอ่ะ มันถูกไหม ตำแหน่งที่เรา ควรที่จะ
ควรเป็นควรจะ
อ่า
อยู่ระดับไหน
ใช่
บางคนเพราะว่าเราก็เห็นเยอะว่าบางคนวิ่งหลังแอ่นก็มีบางคนหลังตรงเลยก็มีแต่บางคนโน้มตัวไปข้างหน้าแต่ยังโน้มไม่ถูกก็มี
ใช่ครับ ใช่ เยอะ การลีนตัว มันก็มีผล ถ้าลีนตัวมาก ก็ไม่ดี ลีนตัวน้อย ก็ไม่ดี มันต้อง ให้พอดี กับระยะ กับไอความเร็วที่เราจะวิ่ง มันจะพอดีกัน ต้องรู้กลไกร่างกายเราก่อน เราต้องฝึกก่อน เราจะรู้ว่าตำแหน่งที่เราตอนเรากระโดด เคลื่อนไหวอ่ะ มีฝั่งไหนที่เราแข็งแรงหรืออ่อนแอ ว่ายกเท้าข้างสมมติเราเท้าขวา ยกเท้าสูงกว่าเท้าซ้ายแค่นั้นก็มีผลแล้วครับ ตอนเราดิวโยกไปโยกมาตัวเราเคลื่อนไหว ไอ้ตัวที่โยกนี่แหละตอนเราดิวแหละครับมันจะเอาไปใช้ตอนเราวิ่ง ตอนที่ลอยตัวสู่พื้นนี่แหละ สมมุติแค่เราดิวเนี่ยเราถ่างขาเนี่ยก็รู้แล้วว่า วิ่งโยกแน่นอนตัวเราส่ายแน่นอนเพราะว่า ถ่างขา ระยะก้าวหายละ ห่างขานิดเดียวก็มีผลแล้ว
ถ้ามันเกินระดับไหล่เราถูกไหมที่
ใช่
ถ้าเกิดเอาที่ปอนเข้าใจคือเรื่องของหัวไหล่ก็คือเท้ายืนให้เท่ากับ
ใช่ครับ
balance กับหัวไหล่เรา
ถูกต้องครับนั่นแหละบางคน
แล้วเรื่องของการที่ อันนี้ปอนไม่แน่ใจว่าเรื่องของการที่ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้ากับปลายเท้าเปิด อันนี้มีส่วน
<laughs> มีส่วนครับ ถ้า ปลายเท้าแบะออก กล้ามเนื้อด้านในไม่แข็งแรงครับ มันอยู่ที่ mechanic ร่างกาย ของเรา ว่าส่วนไหนไม่แข็งแรง มันก็เลยตอนที่ดิวจะเห็นเลยสังเกตเลย
ถ้า
position
ปลายเท้า ตรงบางคนตรงบางคนบิดออกบิดเข้า
ใช่ แล้วไม่ใช่เป็นเฉพาะข้างเดียวบางทีข้างนี้ ชี้ตรง ข้างนี้แบะ
อีกข้าง แบะ
ก็เราก็ต้องไปฝึกเห็นไหมเราก็จะเห็นจุดบอดของเราว่าขาข้างไหนไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อเราก็ไปเสริม
แล้ว
ด้วยการ ไปเวท หรือทำท่า circuit เกี่ยวกับท่าวิ่ง เฉพาะทาง
นะเนี่ย
เห็นไหม
มันเห็นชัดว่าคือแค่ท่าวิ่งอย่างเดียวอะองค์ประกอบมัน เยอะมากที่จริงมันเยอะมาก
ใช่
แล้ว มันมีคำพูดหนึ่ง ให้เหมือนที่ปองเคยได้ยินเขาบอกว่าเราใช้
สะโพก
สะโพกวิ่งเราไม่ได้ใช้ขาวิ่งนะ
ไม่ใช่หัวเข่าวิ่ง ก็คือตำแหน่งการวางเท้านะครับ เขาเรียกว่าตำแหน่ง สะโพก มันก็คือส่วนกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดรับแรงกระแทกได้มากที่สุด ก็เหมือนเรายืนตรงนะครับ ทำไมเรายืนได้ทั้งวัน ก็เหมือนเราถ้าเกิดน้ำหนักเราลงที่หัวเข่า แล้วก็เหมือนเรายืนท่ายืนที่ เหมือนท่านั่ง เก้าอี้นะครับ ตำแหน่งหัวเข่า มันเยื้องออกไปมันไม่ได้ยืนตรงใช่ไหมครับ มันก็ไม่ลงที่สะโพก เพราะว่าหน้าเราตัวเราจะล้มใช่ไหม เราก็มีหน้าที่แทงเข่าและวางเท้าไปเรื่อยๆมันก็จะมีท่าของมันที่ฮิตกันทุกวันนี้คือท่าส่งพิซซ่า
ไอ้ตัวเนี้ยคือที่เอาไว้สำหรับเราหา จากที่ปอนดูในคลิปมันคือท่าที่เอาไว้สำหรับว่าหาท่าระยะก้าวหาระยะก้าวของแต่ละบุคคล
ใช่
ถูกไหมอันนี้
ความเร็วด้วย ถ้าเราช้าแล้วก็วางเต็ม เนี่ยปลายมันขึ้นหน่อย
วางบิดฟุตไปเลยไม่ต้อง
บิดฟุตเต็มแล้วก็ค่อยกิ้งปลายเท้าไป อันนี้คือช้า
สำหรับวิ่งช้า
พอเราวิ่งเร็วปุ๊บมันจะเปลี่ยน
มันจะอัตโนมัติของมันเอง
ใช่มันก็ลงแค่เหลือแค่ครึ่งหนึ่งใช่
คือไม่ได้ว่ามีเหมือนกับตอนนี้ผมก็เข้าใจว่าพี่ปาคงไม่ได้คิดถึงเรื่องว่า budget มันจะต้องเวอร์เหมือนตอนนั้น
ใช่ครับ
คือความสุขเรามันเป็นเบอร์หนึ่งก่อน
มัน มันอยู่ได้อีกไม่นานหรอกครับในโลกใบนี้ <laughs> เราโชคดีมากสมัยเนี้ยโซเชียลแล้วก็กูดู
ใช่ ถ้าสมัยก่อน
รีวิวครับ
เห็นรู้ว่าออกใหม่ปุ๊บต้องไปลองเองอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าไม่มีใครมารีวิวให้ฟังนะ
ใช่ ใช่ครับทุกวันนี้
แต่ว่ารีวิวก็อย่างที่บอกว่ารีวิวมันก็ไม่ควรที่ จะตัดสินจากรีวิวคุณควรลองเอง